สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยที่คนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 31 มีนาคม รัสเซียจีนจับมือกันวีโต้คัดค้าน สหประชาชาติส่งกองกำลังเข้าพม่า ในที่สุดผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่หลังม่าน ก็ปรากฏตัวขึ้น รัสเซียจีนสองสมาชิกถาวร ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จับมือกันคัดค้านวีโต้มติของสหประชาชาติ ในการส่งกองกำลังเข้าไปแก้ไขปัญหาในพม่า ชาวพม่ากำลังถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ 2 เดือนตั้งแต่มินอองไลน์ทำการใช้กำลังอาวุธ จี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แล้วพากองทัพ ก่อการร้ายของตนเอง เข้าไปยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ มีผู้คนบาดเจ็บ นับไม่ถ้วนหลายพันคน มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 531 คนแล้ว ปรากฏการณ์ครั้งนี้ คงเป็นเรื่องสำคัญที่จะตัดสินอนาคตต่อไปของพม่า และเป็นบทเรียนการต่อสู้ของประเทศไทยเช่นเดียวกัน เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ทีเดียว เมื่อความจริงปรากฏออกมาว่าการที่สหประชาชาติยังคงทำอะไรได้ยากไม่เต็มไม้เต็มมือ ทำไมถึงเป็นแค่เสือกระดาษได้เพียงประณาม รัฐบาลทหารก่อการร้ายของมินอองไลน์ เป็นเพราะจีนรัสเซียจับมือกันคัดค้าน การที่สหประชาชาติจะส่งกองกำลังเข้าไปแก้ไขปัญหา เรื่องราวดังกล่าว CNN ได้รายงานข่าวนี้ และ สำนักข่าวอาเซียน Facebook Fanpage ได้นำเสนอข่าวดังกล่าว สถานการณ์ในพม่าจะเป็นอย่างไร อนาคตจะคลี่คลายไปทางไหน ในขณะที่มีผู้คนบาดเจ็บล้มตาย แม้กระทั่งโรงเรียนยังถูกทิ้งระเบิด แล้วนานาชาติประชาคมของโลกจะทำอย่างไร จะปล่อยให้คนบาดเจ็บล้มตายต่อไปเรื่อยๆหรือ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราว แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 1,800 คลิป ทำวันละ 1 ครั้ง แชร์ลงใน Facebook ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาเข้าเรื่องกันนะครับ สถานการณ์ทั่วไปวันนี้ ภาพจากองค์กรฟรีเบอร์มาเรนเจอร์เผยเห็น สภาพความเสียหายของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองเดโรรัฐกะเหรี่ยง หลังพื้นที่ถูกโจมตีด้วยเครื่องบินและขีปนาวุธ ไม่ผิดครับ โจมตีโรงเรียนพื้นที่ประชาชนพื้นที่ของพลเรือน ด้วยขีปนาวุธจากเครื่องบิน รัฐบาลพม่าเป็นรัฐบาลก่อการร้ายเต็มรูปแบบแล้ว นี่คือสภาพโรงเรียนที่พังยับเยิน เป็นโรงเรียนที่ก่อสร้างด้วยไม้อยู่ในรัฐกะเหรี่ยง บ้านช่องของประชาชนไม่เหลือหลอถูกทำลายลาบพนาศูนย์ ประชาชนต้องหนีไปอยู่ในป่าละเมาะข้างทางกันแบบนี้เอาชีวิตรอดทั้งเด็กทั้งคนแก่ไม่มีที่อยู่วันนี้ หลายส่วนต้องอพยพมาอยู่ที่ชายแดนริมแม่น้ำสารวิน เพื่ออพยพข้ามมาสู่ชายแดนประเทศไทยแต่ขณะที่ชายแดนไทยก็ยังไม่ต้อนรับ ยกเว้นมีผู้บาดเจ็บที่จะช่วยดูแลตามหลักมนุษยธรรม ทำให้คนส่วนใหญ่ติดค้างอยู่ที่ริมชายแดน ทางด้านสหรัฐผวากลัวเหตุนองเลือดในพม่า สั่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่จำเป็นรวมทั้งครอบครัวอพยพจากพม่า และเรียกร้องให้บริษัทต่างชาติตัดความสัมพันธ์กับพม่า รายงานข่าวจากรอยเตอร์รายงานว่าสหรัฐ ในวันอังคารที่ 30 มีนาคม ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลอเมริกันที่ไม่มีภารกิจจำเป็น และครอบครัว เดินทางออกจากพม่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น จากการที่กองทัพก่อเหตุรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เรียกร้องให้บริษัทต่างชาติพิจารณาตัดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ให้การสนับสนุนทหารพม่า เมียนมาวันนี้ตกอยู่ในความยุ่งเหยิงหลังจากที่กองทัพได้ก่อการรัฐประหาร หลังจากว่างเว้นจากการที่ รัฐบาลทหารปกครองมาเป็นเวลากว่า 10 ปีมาอยู่ภายใต้การเลือกตั้ง กระทรวงต่างประเทศได้ระบุในคำแนะนำการเดินทางเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ อนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่ไม่มีกิจจำเป็นรวมถึงครอบครัว สมัครใจ เดินทางออกจากพม่า ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 ได้ปรับปรุงจากคำแนะนำเป็นคำสั่งให้เดินทางกลับออกมา ในขณะที่กองกำลัง KNU ของรัฐกะเหรี่ยงบอกว่า พม่ากำลังลุกคืบเข้าพื้นที่ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตอบโต้ด้วยกำลังเช่นเดียวกัน เรียกร้องให้นานาชาติเข้าแทรกแซง รอยเตอร์รายงานข่าวเมื่อวันที่ 31 มีนาคมว่าหนึ่งในกองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์กลุ่มหลักของพม่าได้เตือนถึงภัยคุกคามที่กำลังขยายตัวขึ้นในความขัดแย้งครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 30 และเรียกร้องให้มีการแทรกแซงจากนานาชาติต่อการปราบปรามของทหารที่มีต่อฝ่ายตรงข้ามรวมถึงประชาชน พม่าอยู่ในความสับสนวุ่นวายอีกครั้งตั้งแต่กองทัพ ขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งภายใต้การนำของนางองซานซูจีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์และฟื้นการปกครองของทหาร นำประเทศเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยได้เพียง 10 ปีเท่านั้น ขณะที่เมืองต่างๆทั่วประเทศเต็มไปด้วยการประท้วงรัฐบาลทหาร และการสู้รบยังคงเกิดขึ้นระหว่างกองทัพ กับผู้ก่อความไม่สงบในบริเวณพื้นที่ชายแดน ขณะที่มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากทะลักเข้ามาทั่วบริเวณ ในขณะที่คณะกรรมการ TBC ซึ่งเป็นคณะกรรมการด้านชายแดน ได้รับแจ้งจากพม่าว่าจะมีการเตรียมถล่มฐานที่มั่นของรัฐไทยใหญ่ชาวไทยใหญ่ ตลอดแนวชายแดนไทย บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย ที่ท่าขี้เหล็กเมื่อวันที่ 31 มีนาคม โรงแรมในท่าขี้เหล็กยังคงมีทหารพม่าชั้นผู้ใหญ่พักเต็มไปหมดรวมทั้งครอบครัว หลังจากที่มินออนไลน์โผล่ทำบุญวัดดังก่อนไปเชียงตุง ขณะที่ชายแดนเชียงใหม่เชียงรายต่อเขาตึงเครียด ล่าสุด TBC พม่าส่งหนังสือถึงไทยแจ้งเตรียมเปิดฉากถล่มไทยใหญ่ สถานการณ์ด้านชายแดนตึงเครียดทันทีหลังจากคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่น TBC ฝ่ายพม่าได้ส่งหนังสือถึง TBC ฝ่ายไทยลงวันที่ 30 มีนาคมระบุว่า หลังจากคณะกรรมการบริหารงานประเทศเมียนมาเข้ามารักษาการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ทางสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS และกองทัพรัฐฉาน SSA ได้ประกาศประท้วงต่อคณะกรรมการบริหารประเทศและยืนหยัดอยู่ข้างฝ่ายผู้ชุมนุมประท้วง รวมถึงยังให้ความรับผิดชอบผู้ชุมนุม ทางการเมียนมาถือว่าเป็นการกระทำที่กระทบกับความสงบเรียบร้อย TBC เมียนมาแจ้งต่ออีกว่า ทางกลุ่ม RCSS และ SSA ได้ลงนามและอยู่ในข้อตกลงการหยุดยิง ระหว่างกลุ่ม Nationwide Ceasefire Agreement ที่ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆดังนั้นถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรง กองทัพพม่าวงเล็บกองกำลังก่อการร้ายของมินออนไลน์จึงมีความจำเป็นต้องเปิดการสู้รบเพื่อเข้าโจมตีกองกำลัง RCSS และ SSA ที่มีฐานอยู่ตามแนวชายแดนเมียนมาไทยใหญ่ นั่นคือสถานการณ์บางส่วนที่เกิดขึ้น ทางด้านชายแดนจีน ทหารจีนคุมเข้มชายแดนพม่าจีนที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองลุยลี่และหมู่เจ หลังพบโควิด -19 แพร่ระบาดต้องล็อกดาวน์เมือง ฮ่าฮ่าฮ่า วงเล็บ เขาสู้รบกันกลัวว่าจะมีคนอพยพคนหลีภัยเลยประกาศปิดพรมแดนแหม พี่สินตึงไม่ธรรมดาทีเดียวนะเทคนิคอ้างโควิด -19 ที่อยู่นานเมื่อวันที่ 31 มีนาคมทางการจีนส่งกำลังทหารพร้อมอาวุธครบมือคุมเข้มตลอดแนว หลังสั่งปิดชายแดนลุยลี่หมู่เจ ห้ามคนเข้าออกอ้างเหตุตรวจคนติดเชื้อพบโควิด -19 ทำให้ต้องล็อกดาวน์เมือง ตั้งแต่เช้าวันนี้ 30 มีนาคม ผู้ปกครองฝ่ายปกครองเมืองลุยลี่ได้สั่งปิดชายแดนที่เชื่อมต่อระหว่างลุยลี่หมู่เจ ห้ามคนเข้าออกโดยเด็ดขาด พร้อมกันนี้ได้เสริมกำลังทหารตำรวจพร้อมอาวุธครบมือตั้งด่านตรวจตราตามเส้นทางที่มีช่องทางเชื่อมระหว่างสองประเทศอย่างเข้มงวด เมืองลุยลี่เป็นเมืองหน้าด่านของเขตการปกครองตนเองชนชาติไตและจิ่งพัว เต๋อหงมณฑลยูนานอยู่ตรงข้ามกับเมืองหมู่เจภาคเหนือของรัฐฉาน โดยมีแม่น้ำมาวหรือแม่น้ำฉวยลี่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างสองประเทศ นั่นคือเหตุการณ์สถานการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นในภาพรวมภาพกว้าง คราวนี้เรามาดูเรื่องราวที่จีนรัสเซียจับมือวีโต้ไม่ให้ UN เข้ามาจัดการความวุ่นวาย หลายคนเรียกร้องว่าทำไมสหประชาชาติไม่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำไมปล่อยให้มีคนบาดเจ็บล้มตายจนถึงวันนี้มากกว่า 531 ศพแล้วมีคนบาดเจ็บนับพัน คนที่ตายมีตั้งแต่เด็กอายุ 5 ขวบ 7 ขวบ วันนี้ผู้คนมากมายล้มตาย ร้องไห้เสียใจจนไม่มีน้ำตาจะร้องแล้ว แล้วทำไมสหประชาชาติยังนิ่งเฉย เบื้องหลังเปิดเผยแล้วว่า ผู้ร้ายที่แท้จริงเผยโฉมออกมาคือ สมาชิกถาวรแห่งคณะมนตรีความมั่นคง ก็คือประเทศจีนและประเทศรัสเซีย สองประเทศนี้จับมือกันคัดค้านวีโต้ การที่จะลงมติให้ส่งกองกำลังทหารเข้าไปในเมียนมา เพจสำนักข่าวอาเซียนได้รายงานข่าวว่าแฉจีนรัสเซียวีโต้ไม่ให้ UN เข้ามาจัดการความวุ่นวายในพม่า CNN รายงานข่าวเมื่อวันที่ 30 มีนา UN สหรัฐต้องการการใช้กองกำลังเข้าพื้นที่หรือจะใช้นาโต้เข้าจัดการไม่ต้องพึ่ง UN แต่ติดที่จีนและรัสเซียใช้สิทธิ์วีโต้ แหล่งข่าวเปิดเผยว่า ใครก็ตามที่ออกมาเรียกร้องว่าทำไม UN ไม่ช่วยพม่า ขอให้รู้เลยว่า UN มีมติจะช่วยแล้ว แต่ทางการจีนทำการวีโต้โดยให้เหตุผลว่า แรงกดดันจากต่างประเทศจะทำให้สถานการณ์ในพม่ารุนแรงกว่าเดิม ซ้ำร้ายรัสเซียยังช่วยสนับสนุนจีนในการวีโต้ดังกล่าว เพราะแบบนี้ทำให้ลำบากมาก เนื่องจากกฎของ UN นั้นไม่ว่ามติใดๆ ของคณะมนตรีความมั่นคง หากมีสมาชิกถาวรของสภาความมั่นคงได้แก่ ฝรั่งเศส อังกฤษ อเมริกา จีน และรัสเซีย ประเทศใดประเทศหนึ่งใน 5 ประเทศนี้ทำการวีโต้มตินั้นจะตกไป หากอเมริกากระทำใดกระทำการสวนมติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบลง และจีนกับรัสเซียอาจเริ่มสงครามตัวแทนกับสหรัฐเช่นเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นในอิรักและในอิหร่าน โดยใช้เมียนมาเป็นสมรภูมิ ซึ่งจะทำให้แย่กว่าเดิม ณ จุดนี้เราคงได้พูดกันว่า โลกใบนี้หากปล่อยให้จีนมีอำนาจมากเกินไป คนรุ่นเก่าเอาแต่กลัวว่าอเมริกาจะมาแทรกแซงการเมืองเพื่อขโมยทรัพยากร โดยไม่หวนนึกถึงว่าตอนนี้จีนกำลังทำอะไรอยู่ และสิ่งที่จีนทำนั้นมันย่ำแย่กว่า เพราะนอกจากขโมยทรัพยากรแล้ว ยังขโมยพื้นที่ทำมาหากินและอำนาจอธิปไตยของประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นในจีน ที่ ส่งคนจำนวนมากเข้ามาอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าเป็นพม่า เวียดนาม รวมทั้งลาว วันนี้ การที่จีนเข้าไปยึดครองพื้นที่ในหลายประเทศ ในทิเบตในมองโกเลีย เห็นชัดเจนแม้กระทั่งตัวอย่างของฮ่องกง หลายประเทศวันนี้ เปรียบเสมือนอาณานิคมทางอ้อมของประเทศจีน จีนส่งออกทหารพร้อมเงินเดือนรวมทั้งคนมาตั้งรกราก มาแพร่พันธุ์สืบทอดวัฒนธรรมจีนในต่างประเทศ แล้วขนทรัพยากรรายได้กลับไปประเทศจีน แล้ววันนี้ใช้อำนาจทางทหารวีโต้ในคณะมนตรีความมั่นคง ให้มินออนไลน์เข่นฆ่าประชาชนชาวพม่า เหลือขนานับ เพื่อที่จะได้ปูทางให้จีนสามารถมาดึงดูดทรัพยากร พร้อมกับมีทางออกทางทะเลของกองทัพจีน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด วันนี้ หากใครยังต้องการคบหาคบค้าสมาคมกับจีน ขอให้ดูปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นตัวอย่าง ถ้าเรือน้ำลึกในศรีลังกาที่ทำท่าว่าไปช่วยเหลือ สุดท้ายแล้วต้องยกให้จีนบริหาร 99 ปี ถ้าเรือน้ำลึกเปรียบเสมือนประตูเข้าออกของประเทศแบบนี้เป็นต้น ในเรื่องราวดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิเช่น สรุปจีนคือภัยคุกคามทุกประเทศ ไม่คิดช่วยประชาชนสนับสนุนคนฆ่า ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง สหรัฐต้องตัดสินใจช่วยพม่าด้วย ทำยังไงเพื่อจะยับยั้งอำนาจและความโลภของจีนที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในเอเชีย ก็แค่รวมตัวกันไม่อุดหนุนสินค้ามัน ปล่อยให้มันอยู่กันเอง จีนรัสเซียเกาหลีเหนือ สามประเทศนี้อย่าไปคบมัน ตกลง UN มีไว้ทำอะไร ไม่เห็นช่วยอะไรใครได้ อย่างนี้ไทยอย่าไปหวังอะไรเลยอีกต่อไป ในเมื่อภูมิภาคนี้จีนเข้าแทรกซึมหมดแล้ว แม้กระทั่งไทย จีนมันกลัวว่าถ้าประชาชนพม่าทำสำเร็จได้ประชาธิปไตยแล้ว ประชาชนชาวจีนจะลุกขึ้นพร้อมกันทั้งประเทศมั่ง จีนมันไม่ใช่คนดีเด่นอะไรมากมาย เป็นคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ แบบนี้หรือจะเป็นผู้นำโลกไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด เขาคิดว่าประเทศใหญ่ประชากรเยอะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่ครับ แปลกนะที่พี่ไทยเชียร์จีนสุดลิ่มทิ่มประตู ทั้งที่อดีตเคยรบกับคอมมิวนิสต์ตายหาไปเท่าไหร่ พี่น้อง มีอะไรกันหรือเปล่าในกอไผ่บอกมาดีๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ใครที่ชอบจีนรัสเซียดูเอาไว้ พวกนี้ไม่ห่วงชีวิตมนุษย์มันสนใจแต่ผลประโยชน์ จีนมีความดีอะไรให้ใครนอกจากจะเอาคนของตนคนของคนอื่น เอาเปรียบเขา เอาแม่น้ำเขา เอาทรัพยากรเขา วันหนึ่งโลกคงได้เห็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ จีนนี่แหละคือภัยคุกคามร้ายที่สุดในโลกปัจจุบัน เพราะที่ไหนถ้าจีนเข้าไป จะล้วงจะขโมยจะระกำยึดและกอบโกยทุกอย่างกลับบ้าน ไม่เคารพกติกาใดๆ ไทยจะถูกจีนยึดครองแน่นอน เพราะผู้นำและชนชั้นสูงตกหลุมพรางไปนานแล้ว นี่คือเรื่องราวที่เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นในเรื่องราวดังกล่าว ในโลกออนไลน์ วันนี้สถานการณ์ในพม่าคงเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวล ในฐานะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเป็นมนุษยชาติร่วมกัน คงได้แต่วิงวอนเอากำลังใจช่วย เพราะประเทศไทยเองวันนี้ก็ยังไม่ใช่ประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน เราอยู่ในอำนาจมืดภายใต้ตระกูลตระกูลหนึ่ง แต่ประชาชนชาวไทยไม่ลุกขึ้นสู้อย่างเหี้ยมหาญอย่างจีน การปราบรุนอย่างรุนแรงจึงยังไม่เกิดขึ้นแต่อนาคตไม่มีใครบอกได้ว่า หากประชาชนชาวไทยลุกขึ้นสู้เพื่อปลดแอกตัวเองอย่างจริงจัง ตระกูลปรสิตที่ปกครองประเทศนี้มาอย่างยาวนาน เปรียบเทียบได้ว่าเป็นตระกูลคิมแห่งสยามประเทศ จะทำอย่างไร วันนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยขอเอาใจช่วยประชาชนชาว เมียนมามาณที่นี้ และพวกเราคงต้องต่อสู้ต่อไป ไม่ยอมจำนนจนฝ่าโลกนี้จะสูญสลาย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ รัสเซียจีนจับมือวีโต้คัดค้านมติ UN ส่งกองกำลังเข้าเมียนมา ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,800 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี live premiere ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้ครับแต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าสำหรับผู้ใดที่สู้ต่อนะผมก็อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า จะต้องเข้าคุกนะครับ แต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้ การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรมยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย และจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้ว ทุกคน
ร
ออกมาเรียกร้องแล้ว มันยังไม่พอครับ ทุกคนต้องออกมาอีกนะครับ ไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับ ก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับ
ตัวตน
ต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอ
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ